นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยอ่อมหอยครับยังก็
ไข่เจียวครับ
ไข่เจียว
ชาโค
ชาโค
ไมโครครับ
<laughs> นี่ผมดูในเบื้องก้อนแทบนี่ เอา คนชอบกินเป็นไหม
ไม่เป็นครับจ่า
เอาเลย เอาแบบอีสานนะครับ ขยับมาถึงกันนะโทษนะ
ไข่ก่อนนะ
นี่ไข่ชาโคป่ะ ยืนเอาเลย เนี่ยใส่นี่แล้วเปลือกหอย นี่ครับ คนดิวเห็นบอกว่า เห็นถือหอยมายิ้มแล้วที่ไหนได้ไม่ได้แกงนี่เป็นไง
ไข่อร่อยครับจ่าไข่
ไข่อร่อย
ไปดูดไงวะ
ดูได้ไง
ผมดูดไหม ดูนี่
ดูไหม
มันดูดตูดทำไม
ลองตะเลิดเข้าคอนะ
ปึ๊บไปมึง เออนั่นแหละดูดเลย
ออกไหมไม่ออกลูกไหม นี่ครับวิธีการจูบหอยครับนี่ วิธีการจูบหอยครับนี่ บ่ออกวะเวลาเห็นโชว์กับบ่ออก บ่ออกซ้ำ เอาเลย มาเนี่ยเอาเนื้อไหมเนื้อไหม ต้องห่อนวะ
ดูดบอกเลยเดี๋ยววางขึ้นเหมือนกล้องมัน
ออกแล้วครับแซ่บ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ หอยจุ๊บกับหอยจุ๊บ
มันตีเข่าวะ มันจุบครับจุบแน่กูเนี่ย เป็นไงท็อป
อร่อยครับ
ของอีสานครั้งแรก ไข่เจียวคนมีเป็นไงบ้าง
แบบ
เหมือนหอยทอดเลยครับ
มันหอยทอด ไข่เจียวเลยมันหอยทอด
ไข่เจียวโอตาเตะ
ไปทั่ว
นิ่งเลยนิ่งเลยกริบเลยกำลังดูดอยู่พี่
พูดแล้วได้ไปอีก FC ตามหาเนี่ยคนท็อปไปไหนไปไหนเนี่ย ไม่หามาคนอื่นเลยอ่ะ เป็นยังไง ครับ ผักชีลาวครับ
ตัวนี้ใหญ่ฮะ
ใหญ่เนี่ย อายุ18เนี่ยตัวเนี้ย หอยเป็น
เอาตัวนี้ เอาดูโชว์หน่อย
หอยสาวอ่ะ
ดูไม่ออก
อันนี้โชว์ไม่ออก
โอ้หอยเถาเลย
หอยเถาหอยเถา
โอ้ นี่ครับมืออื่น ซุปน้ำใหม่น้องมืออื่นนะ
ทำไมครับ
อื่นซุปน้ำใหม่ครับ นะ
ขึ้นหนังเลยวะ สูตรทั้งหลาย
มาแล้วมาแล้ว
ถ้าเป็นเด็กน้อยเนี่ยแม่สีใส่ต้อย ก้นหอยในขี้ข้านครับเนี่ย แซ่บครับ นี่ครับ ตั้งแต่มาเฮ็ดกินกับข้าวนี่ผมยอมรับเลยว่า แต่ละวันนี่หนักใจครับหนักใจว่า จะทำอะไรให้กินวะ จะทำอะไรกินกันประมาณเนี้ย คือเข้าใจคำว่าพ่อแม่นะครับ ว่า แต่ละมื้อมันสิคิดกับเฮ็ดกับข้าวอิหยังให้ลูกกินเนี่ยสามมื้อนะผมเฮ็ดมื้อเดียวยังกินยากครับ สมัยก่อนเนี่ยอะไรนะมีแต่ป่น เป็นไงกิจการข้าวมันไก่
กิจการข้าวมันไก่ใกล้แล้วครับใกล้เลิกแล้วครับ
ใกล้เจ๊ง
ใกล้เลิกแล้วครับ
ทำไม
มันร้อนครับ
ฮะ
มันร้อนครับร้านมันเล็กไปต้องขยายใหม่ละ
อ๋อ ย้ายมาอยู่สัตหีบไหม
นะครับจ่า
ย้ายร้านมาอยู่สัตหีบ
น่าสนใจครับ
เออ เสียทิ้งสาวมหาลัยไม่ได้
ทิ้งไม่ได้ครับ
อ๋อ เอาโอเคครับขออยากกินข้าวกันนะครับนะจูบโชว์นะเอาหยิบคนละอัน จุ๊บโชว์หน่อยจุ๊บโชว์หน่อยหยิบคนละอัน อ๋อ
จุ๊บ
พร้อมกันพร้อมกัน
จุ๊บเพื่อนน้องรามครับ
เออจุ๊บเพื่อนน้องราม
น้องราม
หนึ่งสอง โอเคครับ